สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับ เป็นการสูบน้ำจากบ่อริมถนนนะครับ เพื่อขึ้นไปที่บ่อ อีกบ่อหนึ่งนะครับ ระยะทางประมาณ สองร้อย สองร้อย กว่าเมตรนะครับ ซึ่งจะต้องใช้เครื่องสูบนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องสูบประมาณไหน สนามบ่อ มาดูเครื่องสูบนะครับ เครื่องสูบตัวนี้สั่งซื้อจากอินเทอร์เน็ตราคา สองพันเจ็ดร้อย นะครับ ความแรงก็ เจ็ดจุดห้า แรงม้านะครับ ส่วนสาย สายดูด สายออก สายส่งนะครับ ออยู่ที่ สามนิ้วนะครับ เข้าสามออกสาม อันนี้สายดูดนะครับ แปดเมตร ทีนี้มาดูนะครับ สาย พี วี เนี่ยส่งไปนะครับ ประมาณ สองร้อย เมตร มาดูกันว่ามันจะไปความแรงนะครับ มันจะเป็นยังไง มาดู เนี่ยนะครับดูชั่วคราว มันมีรอยรั่วค่อนข้างเยอะนะครับ รอยรั่วตะเข็บของผ้าของผ้าท่อเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นคนไหนที่จะซื้อดูดีๆนะครับ มันรอยตะเข็บเนี่ยรอยแตกเยอะมาก รอยแตกตะเข็บ ถ้าทำเป็นระบบน้ำหยดเนี่ย น่าจะโอเคเลย อันนี้นะครับ สูบขึ้นไป ตรงนู้นมันจะมีสวน อยู่น้ำไม่พอ ระบบน้ำไม่พอ ก็เลยต้องส่ง ดูสายส่งนะครับ ขนาด สาม นิ้ว ถือว่าค่อนข้างยาว ส่วนเครื่องเครื่องสูบก็อย่างที่บอกนะครับ เจ็ดจุดห้า แรงม้า ดูเหมือนว่ามันมันหนัก แต่มันก็โอเคนะ มันส่งได้น้ำ มันส่งน้ำมา มาได้นะครับ คิดว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะเวลาเราทำนาเนี่ย นะครับถ้าเกิดว่าเราต้องการสูบน้ำ ขึ้นมา ถ้าเราไม่ได้วางท่อ ระบบน้ำนะครับ สาย พี วี ก็เป็น ตัวเลือกหนึ่ง นะครับ ค่อนข้างไกลนะครับสองร้อยกว่าเมตร น้ำมันรั่วมันซึม แต่ก็โอเคเพราะว่าอย่างน้อยน้ำมันก็อยู่ในที่นาของเรา มันไม่ได้ไปไหนมันก็ไหลอยู่แถวเนี้ย นะครับ ค่อนข้างยาวนะครับก็เลยตรงเนี้ยก็เลยตัด เพราะว่า เวลาเอาน้ำออกเนี่ยค่อนข้างยากนิดหนึ่ง นะครับ ปัญหาก็คือเรื่องน้ำ ปลูกต้นไม้ไม่มีน้ำนี่จะตายกับตายแหละครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยสำคัญคือน้ำ โครงการต่อไปก็คือ ต้องขุด บ่อบาดาล สายส่ง ไกลนะครับสองร้อยกว่าเมตร ไปลงนู่นไปลงสวน นะครับที่สวนที่ปลูกต้นไม้ มีบ่อพักอยู่ ไกล มาดูหัวน้ำหัว หัวจ่ายน้ำเป็นยังไง ดูกันครับ ถือว่าโอเคเลยนะ ดินร่วนซุย ที่นาไม่เคยฉีดยาครับ อินนาอินทรีย์ นี่ ถือว่าโอเคเลยนะครับ น้ำออกสามนิ้วอ่ะ หัวจ่ายสามนิ้วครับดู น้ำ นะครับ อันนี้ไม่ขนาดไม่ได้เร่งสุดนะฮะ น้ำก็ไหล น้ำไหลเข้าบ่อ ผันน้ำเข้าบ่อ โอเค อืมผันน้ำลงบ่อเลยครับ จะเต็มแล้ว โอเค มาดูครับ ผันน้ำลงบ่อ ดูความไหล ความแรงถือว่าโอเคเลยครับ ไหลลงบ่อ โอเค เต็มบ่อมันก็ไหลออกมา คลอง คลองเล็กคลองไส้ไก่ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย น้ำไม่มีเลย เนี่ยน้ำเริ่มมีแล้ว นะครับ ดูบ่อ จะเต็มบ่อแล้วครับ ปลาเอาไว้ที่หลังมีไม่มีเรื่องหนึ่ง น้ำมาก่อน จะเต็มแล้วจะเต็มแล้ว ครับถามว่าทำไมต้องมีน้ำ เดี๋ยวจะให้ดู ก็ปลูกต้นไม้แหละครับปลูกต้นไม้โดยเฉพาะยางนาเนี่ย นะครับ ยางนา แถว แล้วก็สวนยางที่มันตายนะครับ ก็จะรอยางนาลง เพราะฉะนั้นเนี่ย ไปเนี่ยยางนานี่สบายเลยนะครับมันมีความชื้น นะครับ ปลูกยางนา เห็นไหม ต้นเล็กสู้ไม่ได้ก็ตาย นะครับแรงเกินมันแรงมากๆดิน แรงมาก ครับถ้าเจอน้ำชื้นแบบนี้รับประกันหายห่วง ด้วยความที่เราก็ไม่ได้อยู่ที่บ้าน นานๆกลับมาบ้านทีนะครับ เอาอะไรเราใช้ชีวิต ทำมาหากิน ต้นยางนาก็สวยครับ โอ้ยมีน้ำมาให้ สุดยอดเลยที่นี่ ยังไงก็ถือว่าสุดยอดครับ สุดยอดเลยครับ ยางนา เหตุผลที่ปลูกยางนาก็เพราะที่เวลาฝนมาเนี่ยน้ำก็ท่วม เพราะฉะนั้นต้นไม้ที่จะเอาอยู่ได้ต้นยางนาเนี่ยแหละครับทนน้ำท่วม โอเค ต้นยางนา นี่เป็นสวนยาง ครับสวนยางแต่ก็ปลูกแซมด้วยต้นยางนา แล้วก็ขุดร่องนะครับขุดคลองไส้ไก่ เดี๋ยวปีหน้า กะว่าจะขุดให้ถึงนู่น นะครับอีกประมาณไปประมาณร้อยเมตรอ่ะ มันจะมีบ่ออยู่สองบ่ออยู่นู่นครับ ขุดให้มันเชื่อมต่อ นะฮะ อันนี้ครับ กลางก็ปลูก ต้นไม้แซม ต้นยางนา ต้นยางนา กำลังโต จุดประสงค์ก็คือ ผันน้ำขึ้นมาก็เพื่อสิ่งนี้นะครับต้นไม้เนี่ยถ้าไม่มีน้ำไม่รอดแน่ๆกว่าจะถึง เมษานะครับโอเค นะครับโอเคก็รีวิวนะครับ ให้ดูเครื่องสูบน้ำ เจ็ดจุดห้า แรงม้า ส่งน้ำได้ประมาณสองร้อยเมตรนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกอื่นทางเลือก หนึ่งนะครับถ้าใครคิดอยากจะผันน้ำดีกว่าสูบน้ำทิ้งนะครับ ชาวบ้านเราเนี่ยบางทีเวลา จะสูบหาปลาที่สูบน้ำทิ้งเลย เสียดายนะครับนี่เราได้ทั้งน้ำได้ทั้งปลา ครับนี่ตายแล้วเห็นไหม ไงไม่รอดครับถ้าเกิดไม่มีน้ำเนี่ย นะครับ เพราะว่าเสียเวลาถ้าเราปลูกแล้วเราไม่ดูแลให้เขาเนี่ย ตายโหต้องมาเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ กำลังโตคิดดูสิครับถ้าไม่มีน้ำให้เขาเนี่ย นะครับ โอเครีวิวแค่นี้ครับขอบคุณครับ